สวัสดีครับผมนุสาย2วันนี้ผมจะไปสู้กับ Shii เขามีความลับอะไร ทำไมต้องสู้กัน แล้วทำไมต้องขวาง เดี๋ยววันนี้รู้กันแน่ รอบที่1 2 3 4โดนเละข้ามมารอบที่5เลยครับ อุ้ย โอ้ย โอ้ยไม่จำยังจำไม่ได้ท่านี้ ยังเมาหมัดอยู่ รายการหลบ นี่เกือบโดน เดินไปอย่าหยุดโดดสวย ทันพอดี เฮ้ยอ้อมหลังครับอัดอุ้ยเกือบโดน โอ้ย รอบที่ 12เออหลบได้ อึ๊บสวย ครับ หลบ พอดี perfect time เฮ้ย ครับ ยังไม่โดนสักดอกเลยครับ เลือดเต็ม เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้ย โดนแหละ ท่าน นี่เกือบ มา เฟส2โอ้ยมันไม่ปล่อยเลเซอร์ไว้ตอนนี้ ข้ามหัวไป ชึบชึบชึบครึ่งหลอด เอาเฟส3โอ้ย ที่ท่านี้ หลบไงวะเนี่ย ตีไม่ทันอ่ะ เลือดหมดแล้ว ไม่รอด รอบที่ 22ใจเย็นๆดูดีๆหลบสวย ยิงไปยิงไป อ้าวล่วงเว้ย ข้ามหัวโอเค ลอดช่อง เฟส3ไวแท้ โอ้ย โอ้ยท่านี้ใช้ไม่คล่องอ่ะ ถ้าแฮร์พินแล้วโจมตีไปด้วยครับอุตส่าห์เปลี่ยนมาใช้ ใช้ไม่เป็น โอ้ย โอ้ยโดน2ทีติดเลย ไหวไหมไหวไหม ยังอึดไว้อึดไว้ โอ้ยน่าจะข้ามหัวไป รีบตีไปหน่อย ไม่เอาแล้วถ้าแฮพินแล้วโจมตีเปลี่ยนดีกว่า เปลี่ยนเป็นเลือดแล้วกัน รอบที่28หัวร้อนละ ร้อนมาสักพักแล้วล่ะ สวย ตามไปตีต่อ เยี่ยม เอาละเฟส3ครึ่งหลอดแล้ว โอ้ย หลบไม่ได้สักทีท่านี้ เลือดหายไป2ช่อง อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย หลบไม่ได้ โอ้ย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อึดไว้อึดไว้ เอ้ยเอ้ยโอ้โหสองช่องทีเดียวเลย อีกนิดเดียวเองอ่ะ เฮ้ยไม่โดน โอ้ยก็ต้องโดนอยู่ดีเนาะ โอ้ย เละเทะ รอบที่35เนี่ยไม่โดนแล้ว สวย perfect อยู่ครับ เอาละชนะปานี้แหละ เอ้ยไม่โดน หลบสวย perfect โอ้ยโดนเว้ย อีกนิดเดียว นิดเดียว ข้ามหัว สวยอีกฝั่งหนึ่ง สวยงาม นิดเดียวนิดเดียว โอ้ย นี่ ชนะสักที เกือบ3 ชั่วโมง จากตอนที่1 Shii เขาบอกให้ช่วย แต่ตอนนี้ตอนที่20 Shii บอกว่าไม่ต้องช่วย เพราะว่าถ้าช่วยแล้ว Mio จะตายนะ เหมือนจะรัก Mio ขึ้นมา อะไรอยู่หลังประตูนั่น ไฟช็อตแบบนี้แล้วตามด้วย Mio เดินช้าๆเหมือนอ่อนแอลง Mio ใกล้จะตายแล้วหรือเปล่าตามที่ Shii บอก Ember นักเดินทางคนสุดท้าย นี่คือสิ่งที่หุ่นยนต์ AI ทุกตัวในเกม คอยปกป้องมาตลอด และสิ่งที่เขาอุ้มอยู่ ก็น่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์สุดท้ายแห่งมนุษยชาติ พวกหุ่นยนต์ AI จึงพยายามทำให้ดาวดวงนี้อยู่อาศัยได้ แต่หุ่นยนต์ทุกตัวรวมทั้ง Shii ด้วย ผมรู้สึกว่าเขาพยายามปกป้อง Ember เต็มที่เลยนะ เพราะเขาใช้สรรพนามตลอดแบบพูดคำว่าเธอตลอดเลย เขาไม่พูดชื่อเลยนะ ต้องช่วยเธอให้ได้ เธออย่างงุ้น เธออย่างนี้ โอ้ แล้วนี่ผมบังคับเป็น Ati อยู่นะ กำลังอุ้ม Mio อยู่ ถ้าเป็นแบบนี้ Mio มีอยู่ 5 เสียง Ati มีอยู่ 1 เสียง ก็จะครบ 6 เสียงเหมือนกันนะเนี่ย เคลียร์หัวใจ ผมว่านี่คือหัวใจของ Ember ล่ะ เป็นชิ้นส่วนเสียงต่างๆที่
Tired.
ช่วยให้ Ember อยู่ได้
So very tired.
แล้วก็เขาบอกว่าเขาเหนื่อยแล้ว เหนื่อยมาก
So very frail. The vessel is too heavy. I can't carry her anymore.
น่าจะหมายถึงภาชนะที่ช่วย Ember อยู่เนี่ย ว่ามัน
This is as far as I take us.
หนักเกินไป ก็เป็นเพราะว่าหัวใจเขาอ่อนแรงด้วยล่ะ Shii ก็ถึงให้ไปหาเสียงเพื่อมาช่วย
I am sorry.
This presence, the sounds of these steps, I know them.
เสียงการเดินนี้
Ati,
เขาจำได้ว่าเป็นเสียง Ati
it has been so long since I sent you away.
ไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้ว
Alone and blind.
ทั้งตัวคนเดียวแล้วก็มอง ไม่เห็น
There was only one thought that kept me going.
มีแค่ความคิดนี้ที่ทำให้ฉัน ยังเดินหน้าต่อ
That you would come back to me.
ไป
That you would bring me an answer.
แต่ก็ยังกลับมาเพื่อมาให้คำตอบ
But you brought so much more.
แล้วก็พาสิ่งอื่นมาด้วย
Voices. Her sister.
มีเสียงกับ Mio
And her final legacy.
และเมล็ดพันธุ์สุดท้ายของเอมเบอร์กับโชคชะตา
Her destination.
สำหรับ Mio และ Ati การสละชีวิตไม่ใช่การสูญเสีย แต่มันคือการบรรลุหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ นั่นคือการให้ความหวังเพื่อได้มีโอกาสเริ่มใหม่อีกครั้ง ในตอนนี้พวกเขาไม่ได้ทำตามโปรแกรม แต่พวกเขาทำตามหัวใจ หัวใจที่ยอมแลกชีวิต เพื่อประคองโลกที่เขารักให้เดินหน้าต่อไปได้
Ati.
แม้จะไม่มีพวกเขาอยู่ในโลกใบนั้นแล้วก็ตาม
Mio. Thank you.
ขอบคุณนะ Ati กับ Mio
You brought us to the end of our long travel.
คุณได้พาเรามาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว
All that is left is to follow that final trail.
ที่เหลือก็รอดูผลลัพธ์
And then, after everything is settled,
เมื่อทุกอย่างคลี่คลายลง
peace, silence, rest.
ก็พักผ่อนอย่างสงบนะ โอ้ หัวใจมีหนวดของ Mio กับ Ati ด้วย น่าจะหมายถึงการรวมตัวที่สมบูรณ์ รวมร่างกับยานลำนี้
Finally, rest.
นี่คือฉากหลัง End Credit นะครับ บนดาวดวงนี้ ยังมีเด็กชายคนหนึ่ง ผมว่าเด็กคนนี้ก็คือเมล็ดพันธุ์แห่งมนุษยชาตินะครับ ที่ Ember เขาอุ้มมา และดูจากสภาพแวดล้อม ก็ อยู่อาศัยได้แล้ว ทุกอย่างคลี่คลายแล้ว แต่เด็กคนนี้จะอยู่ยังไงนะ อยู่คนเดียว ก็อาจจะเป็นมนุษย์คนแรกของโลก โลกของเรายังมีมนุษย์คนแรกเลย แต่ก็จะเจอเนี่ยร่องรอยอารยธรรม และสิ่งที่เหลืออยู่บนดาวดวงนี้ แต่สิ่งที่ผม จำได้แน่นอนเลยว่าเป็นดาวดวงที่ Mio เคยผจญภัย นั่นคือ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ มีไข่ดำอยู่ข้างหลังนั่นด้วย อันนั้นคือภัยพิบัติเลย แต่ว่ามันอยู่ สงบแล้ว เอาละครับ ผมขอจบเกม Mio ไว้เพียงเท่านี้ครับ อันนี้คือตอนจบแบบ TrueEnding แล้ว พบกันใหม่เกมหน้าครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ